สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน เว้าเล่นๆเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ก็ เริ่มต้นกันด้วยกาแฟค่ะ กาแฟอุ่นๆร้อนๆเนาะค่ะเนาะสบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ หันกล้องเอื้อยแต่เพิ่นเป็นแบบนี้ค่ะ แต่เพิ่นเป็นเบี้ยวๆเบิ่ง อะเบี้ยวก็อย่าเนาะไปติงมันหลายเพิ่น อะปัดปรับตามกล้องเอาเนาะค่ะอะเห็นมะม่วงอัน ห้อยต้นเตียนอยู่เด้อค่ะมึงดู โอ้ฝั่งนี้ค่ะ โอ้ยตามมึงเอ็ดไปเนาะค่ะมะม่วงอันฟ้าลั่นค่ะอยู่ข้างหลังเรือนนี่ ข้างติดกับอันห้องครัวนี่ ใหญ่แล้วเด้ค่ะตอนมาหั้นเพิ่งน่ะเป็นอัน ส่ำหัวส่ำนิ้วก้อยเนาะค่ะเนาะกำลังน่ะเริ่มบัดนี้ส่ำกำปั้นล่ะ เบิ่งนกกระจิบกระจอกเพิ่นฮ้องเพลงให้ฟัง เมื่อวานตอนแลงๆเพิ่นนก <coughs> เอาพี่กามาบัดนี้ นกกะเว้าค่ะกะเว้ากะเว้าอยู่ตั้ง <coughs> ตอนประมาณห้าโมงแลง แต่เอื้อยบ่เห็นตัวเพิ่นดอก แฟนเอื้อยก็เลยบอกว่าเอ้า นกมาใหม่ว่ะ ก็เลยบ่ได้ไปหาเบิ่งค่ะเพิ่นก็ฮ้องอยู่บักเหิง กับตุ๊กแกนี่อับแออับแอซั้นน่ะ เพราะมันขึ้นตามกอไม้เนาะค่ะเนาะกับแกหลายเด้อค่ะนำเรือนเอื้อยนี่ ตอนนี้ก็อากาศดีขนาดเลยค่ะ อากาศดี แต่ว่ามันเป็นอากาศร้อนเนาะค่ะบ้านเราเนาะ หลังจากอันสิบเอ็ดโมงไปแล้วก็ม้อยร้อนขนาดเลยค่ะทางเรือนนี่ ถ้าว่าช่วงใดมีลมก็มีแรงค่ะ ถ้าว่าบ่มีลมมันเป็นอากาศนิ่งๆก็ คือมันเป็นอากาศนิ่งๆนิ่งอีหลีเลยค่ะ บ่มีเบอร์ไม้ติงเลยนี่ค่ะบู๊ยร้อนขนาดเลย ร้อนหลังเทื่อหั้นน่ะ จักในเอ็ดซะเลยเนาะค่ะนะมันร้อนหลายเป่าแต่พัดลมมันบ่เด้อเอ้ยก็ได้ เป่าพัดลมแด่ <coughs> ไปขี่มอเตอร์ไซค์ยินแด่ มอเตอร์ไซค์เพิ่น เป็นลมมันร้อนเด้อค่ะบ่แม่นลมเย็น เข้าไปลางเที่ยวาบเข้าไปนี่ปานไฟอันดาดก็มี ลมมันร้อนน่ะนะคะมันบ่แม่นบ่แม่นว่าลมเย็นๆบ่เด้อค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงหรือมีลมมันแรงๆก็ มันก็มีลมเย็นๆเข้ามาแด่ก็ค่อยยังชั่วแด่ก็บ่ติเนาะค่ะมันน่ะเข้าเมษาแล้วจักหน่อยก็เป็นสงกรานต์สงกรานต์ก็มันก็ร้อนตับแตกเนาะค่ะเนาะถ้าว่าบ้านเราก็ได้คันบ่ซั้นก็เล่นน้ำกันบ่ได้ว่างั้นเถอะปะก็ม่วนค่ะไปอีกแบบ เอื้อยก็จักหน่อยเอื้อยก็เมือแล้วล่ะค่ะอีกสาม สี่ ห้าอาทิตย์เอื้อยสี่อาทิตย์กว่าๆเอื้อยก็กลับบ้านละกลับไปเมือก็พอดีทางพู้นก็เป็นอากาศก็สิบห้าสิบหกองศาเนาะค่ะเนาะก็พอดีพอดีคักเอื้อยว่าแต่ก็ยินสงกรานต์ก่อนว่างั้นเถอะอันนี้ยังใช้ให้ฟังเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตคนสองประเทศเนาะค่ะเนาะมาบ้านเกิดเราก็มีความสุขแม่นบ่คะไปอยู่กับลูกกับผัวก็เราก็มีความสุขเพราะว่าเราก็กลับบ้านเนาะค่ะเนาะว่ากันตรงๆแม่นบ่คะอือกาแฟเอื้อยก็หมดแล้วเด้อค่ะนี่หมดละหมดแล้วก็รอบหน้าก็จั่งอันถ้าว่าเอื้อยนั่งกินกาแฟแล้วได้อัดลงก็เอื้อยก็อัดลงเนาะค่ะเนาะก็พามากินกาแฟคลิปพามานั่งบ้านสวนเนาะค่ะเบิ่งธรรมชาติเนาะค่ะเนาะธรรมชาติบ้านๆเราแล้วก็พากันคุยกันแม่นบ่คะก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งเนาะค่ะเนาะของการดำรงชีวิตก็อยู่กันนานๆนะคะเด้อผู้ใดเข้ามาทักก็มีแต่สุขภาพดีแข็งแรงเนาะค่ะเนาะโชคดีตลอดกาลผู้ใดบ่ทักก็บ่ว่ากันค่ะมื้อหน้าก็มีก็เฮอโชคดีคือกันแม่นบ่ก็มันเป็นสังคมมันยุคใหม่ค่ะเจอกันในจอมือถือว่างั้นเถอะปะ <laughs> เอ้าบ่รู้จักก็คือรู้จักค่ะเพราะว่าเราเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะก็ถ้าเข้าไปคอมเมนต์ต่อกันก็งามๆเด้อค่ะเฮ็ดงามๆกันเพราะว่าอยู่กันนานๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ทำแล้วมีความสุขเป็นความสุขใจอันเล็กๆน้อยๆเด้อค่ะลางคนก็ทำเป็นอาชีพลางคนก็ทำแล้วก็สบายใจเนาะค่ะเนาะผ่อนคลายแม่นเอื้อยแฮ่งเว้าไปตามสไตล์เอื้อยเด้อจ้ะเด้อเอ้าเฮ้อทุกบ้านเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีแต่ความสุขมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ